สวัสดีค่ะ อยู่กับเตยนะคะ อยู่ในช่วงพามาดู วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมรถที่มีคุณภาพจากบริษัท Mee Capital นะคะ ขณะนี้เราอยู่กันที่สาขาพระรามเก้าค่ะ รถที่มีคุณภาพของ Mee Capital เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะไปค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เต็นท์พระรามเก้ากันแล้วนะคะ ที่นี่เรามีทั้งรถแท็กซี่ป้ายแดงแล้วก็มือสองให้เลือกกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รถมือสองกันก่อนดีกว่านะคะ สำหรับรถมือสองนะคะ ก็จะเป็นรถโฉมหน้าแหลมที่พี่ๆแท็กซี่เรียกกันนะคะ ตัวนี้ของตัว Altis เนี่ยก็หลักๆของเราที่เราอยากจะนำเสนอก็คือตัวสีรถของบริษัท Mee Capital นะคะ ที่จะมีความ สดใสแล้วก็มีเม็ดสีที่ละเอียด แล้วเราก็ให้ มีการตรวจ คิว ซี ในเรื่องของสีเนี่ยเป็นพิเศษนะคะ เพื่อให้สีของ เขียวเหลืองเนี่ยมีความสดใสแล้วก็เด่นชัดมากๆนะคะสำหรับรถของ Mee Capital นะคะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นโฉมเก่าเนี่ยตัวล้อแม็กของเราเนี่ยก็จะเป็น โฉมที่ สวยกว่าตัวป้ายแดงปัจจุบันนะคะ ค่ะ กระจังหน้านะคะก็จะเห็นได้ว่าไฟหน้าของเราเนี่ยจะเป็นหน้าแหลมแบบที่ได้กล่าวกันมานะคะ ขณะที่รุ่นป้ายแดงปัจจุบันเนี่ยเขาจะเป็นตัวมนแล้วก็เรียบเข้าไปแล้วนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าโครเมียมข้างหน้าเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมยาวเลย ผิดกับตัวป้ายแดงปัจจุบันนะคะที่ จะมีสีดำตัดเข้ามาบ้างนะคะ และสิ่งสำคัญที่หนีไม่พ้นสำหรับรถ Mee Capital เลยนะคะ ก็คือตัวป้ายทะเบียนของเรานะคะ ป้ายทะเบียนของเราก็จะมีให้มาพร้อมกับโลโก้ Mee Capital นะคะ ให้พี่ๆให้ทุกๆท่านทราบว่ารถเนี่ยได้ออกมากับทางบริษัท Mee Capital ที่ดูแลพี่ๆเป็นพิเศษเลยนะคะ ก็เราได้ดูโฉมลักษณ์ภายนอกกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงบ้างไป ค่ะ เราก็มาอยู่กันข้างในของตัวรถแล้วนะคะ ข้างในตัวรถเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเป็นรูปลักษณ์ของ Toyota Altis เลยนะคะโฉมเก่าก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ตัวไฟก็จะเป็นทรงมนทรงกลมนะคะยังเป็นแบบ modern modern อยู่นะคะ แล้วก็ จะเห็นได้ว่าหน้าจอของเราเนี่ยก็จะเป็นแถบยาวแถบใหญ่ตรงนี้เลยนะคะ สามารถควบคุมระบบ เครื่องเสียงต่างๆนะคะ ตัวไฟหยุดไฟจอด ค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ ข้างหน้าก็จะโชว์มาตรวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมันเรทการวิ่งนะคะ อัตราความเร็ว ก็สำหรับรถโฉมเก่านะคะ ระบบใหม่ก็ยังเป็นระบบ push start อยู่นะคะ เราสามารถมีกุญแจแล้วก็สามารถกดปุ่ม push start ได้เลย เครื่องก็จะสามารถทำงานได้ปกติ ในตัวการควบคุมแอร์ของรถคันนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบหมุนนะคะ ยังเป็นอัตโนมัติอยู่นะคะ ก็สามารถเปิดความเร็วของเอ่อความแรงของของแอร์แล้วก็ตัวเอ่อควบคุมอุณหภูมินะคะ ตรงนี้ได้เลย แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการเอ่อ circulate กลิ่นของห้องโดยสารนะคะ ที่บริษัท Mee Capital เราให้ความสำคัญในเรื่องของการ ปรับปรุงพัฒนาตัวระบบแอร์นะคะเรามีการล้างแอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยได้มาตรฐานแล้วก็มีค่าความเย็นของแอร์เนี่ยได้ได้ตามมาตรฐานความเย็นเลยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมของรถแท็กซี่มือสองของบริษัท Mee Capital นะคะไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอก ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากดูรายละเอียดลึกมากกว่านี้นะคะสามารถติดต่อเข้ามาดูได้ที่ทุกสาขาของ Mee Capital เลยนะคะหรือขณะนี้ที่เราอยู่ด้วยกันก็คือสาขาพระรามเก้านะคะสามารถเข้ามาได้เลยค่ะอยู่บนถนนเทียนร่วมมิตรนะคะและแน่นอนค่ะออกรถกับ Mee Capital นะคะเราติดตั้งอุปกรณ์แท็กซี่ให้กับพี่ๆทุกคันแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวสีรถเขียวเหลืองที่เราทำให้ตรงตามมาตรฐานกรมขนส่งโป๊ะไฟ มิเตอร์หรือแม้แต่ไฟว่างนะคะเราติดตั้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าออกรถกับเราปุ๊บสามารถขับออกไปทำเงินได้เลยค่ะ ถ้าใครอยากจะออกรถแท็กซี่ก็อย่าลืมนึกถึง Mee Capital Mee Capital ครบเครื่องเรื่องแท็กซี่ค่ะ